สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยๆ พร้อมใช้งาน หนึ่ง คันนะครับ มาชม Toyota Vios นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย ตัว E นะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบ นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ จะเป็นสีนี้นะครับ สีออกแดงเลือดหมูแบบนี้นะครับ เข้มๆหน่อยนะครับ ใครสนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับสำหรับสมาชิกเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ ศูนย์ บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้อีกยาวนะครับ ใครเครดิตดีเหลือเงิน ห้าหมื่น ก็ยังได้นะครับ ก็จัดเกินไปครับ เอาไปใช้งานนะครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ คันนี้การันตีไม่เคยชนนะครับ เป็นรถที่สวยมากๆนะครับ เซ็นเซอร์ล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ คันนี้ประวัติแจ้งมาว่าเคยติดแก๊สอยู่พักหนึ่งนะครับ ถอดออกเรียบร้อย ไมล์แท้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รถสภาพสวยมากๆนะครับ ผ่อนชิวๆนะครับ มันทนอยู่แล้วนะครับ สำหรับ Vios จะถอดแก๊สก็ทนนะครับ ใช้ง่ายดูแลสบาย ที่สำคัญคืออะไหล่เยอะ และก็ใช้ได้ยาวๆนะครับ ยังไม่ต้องตามกระแสรถไฟฟ้าก็ได้นะครับ มาเน้นหารถมือสองสภาพดีๆ เอาไปใช้งานผ่อนชิวๆ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับ รถสวยการันตีว่าเครื่องเกียร์แน่น ครบจบในคันนี้แน่นอนนะครับ ประหยัดตั้งแต่ตอนซื้อแล้วนะครับ นี่เลยครับ ผ่อน สองพันเก้าร้อย โดยประมาณ ใครที่สนใจนะครับ ราคาสภาพเน้นใช้งานนะครับ ทนทานกว้างนั่งสบาย ภายในก็สวยนะครับ เบาะหนังสภาพดีมากๆนะครับ มาชมดูได้นะครับ เจ้าของเป็นผู้หญิงนะครับ ดูแลดีสุดๆนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน เน้นเลยนะครับ เดินทาง เอาไปอำนวยความสะดวก รับส่งลูกหลานขับไปทำงาน เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ ก็เครื่องทนครับ แล้วก็กินน้ำมันไม่เยอะครับ สำหรับคันนี้ก็ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด กิโลลิตรได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ รถสภาพสมบูรณ์แบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจนะครับ ยังไม่ต้องไปตามกระแสนะครับ มาทางนี้ไว้ก่อนนะครับ ประหยัดตอนนี้เลยครับ นี่นะครับ อีก ห้าหก ปีก็ใช้ได้ครับ ทนดูแลง่ายสบายนะครับ ภายในสวยกิ๊บๆแบบนี้นะครับ ใครเข้าใจนะครับ รีบจัดจองจัดไปครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ จัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ทั่วไทย จัดส่งทั่วไทย ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งาน ฝากไว้ด้วยครับ คันนี้สวยจริง แจ้งชัดนะครับ ประวัติเคยติดแก๊สถอดออกเรียบร้อย ปัจจุบันใช้น้ำมันมานานแล้วครับ และก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ รถมือเดียวป้ายแดงทน อะไหล่หาง่าย ใช้ได้ยาว รับรองว่าคุ้มแน่นะครับ บ้านใดต้องการรถคันแรกหรือรถคันที่สองไว้ใช้งานนะครับ เหมาะสมมากๆครับ ใช้ชิวๆดูแลสบาย ผ่อนนี่เรียกว่านึกว่าผ่อนมอเตอร์ไซค์นะครับ ผ่อนถูกมากๆนะครับ เน้นเลยครับ เอาไปใช้งาน เอาไปอำนวยความสะดวก ยังไม่ต้องตามกระแสไปไฟฟ้านะครับ มาเก็บมือสองสภาพดีๆสวยแบบนี้ใช้ได้อีกยาว รับรองว่างามจัดสภาพดีจัดสุดคุ้มครับ